จับเป็นก้อน ที่ดอยผาตั้งครับตำบลปออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
มีหอบนิดๆนี่แค่นี้หอบแล้ว
ดอยผา มีหอบเดินมาแค่นี้ก็หอบโอ้ยวิทยากรเก๊จริงๆคือเวลาเรามาเที่ยวเชียงรายเนี่ยถ้าเรามาเที่ยวโซนตะวันออกเหนือหน่อยเนี่ยก็คืออำเภอเวียงแก่นกับอำเภอเทิงใช่ไหมฮะก็เป็นอำเภอที่ติดน้ำโขงแล้วก็ติดภูเขาที่กั้นไทยกับลาวหนึ่งในไฮไลท์นี่น่าจะมีหลักๆที่ทราบกันคือภูชี้ฟ้าซึ่งเดี๋ยวนี้มีภูชี้ดาวภูชี้เดือนอีกอันหนึ่งก็คือดอยผาตั้งและตอนนี้เราอยู่ที่ดอยผาตั้ง
ขาสั่น อ่ะ
ครับเดี๋ยวไปชมกันว่ามัน จะยาจะใด
ก็นั่นแหละฮะ
โอเคขนาดไหนก็นั่นแหละฮะอันนี้เป็นเหมือนอันนั้นโซนที่จอดรถนะฮะอันนี้ก็เป็นเหมือนร้านค้า ต่างๆชุมชนท้องถิ่นก็ว่ากันไปนะครับนะ
พี่หมอว่าจะพาเดินไปตรง
ถ้าไหวนะเดี๋ยวลองดู
มันก็คงไม่แพ้ภูชีดาวชีเดือนล่ะ
ก็นั่นแหละฮะไป
โอเค
ทีนี้แล้วกันเป็นศาลานี่
เนื่อง
วิทยากรหอบ
จากวิวไม่เปิดแต่หมอขอติดไว้ก่อน
วิวไม่เปิดแล้ววิทยากรเก๊ก็หอบ
ข อไป firm พี่หมอขอไป firm หุ่นก่อน
<laughs> นี่ฮะป้ายดอยผาตั้ง
ตรงนี้
เห็นไหมว่าเป็นภูเขาหลวงพระบาง ที่กั้นเวียงแก่นกับลาว
จีนห่ออะไรจีนห่อมงเย้านะเป็นการชนเมื่อก่อนเนาะ
โอ้
กองพล
ใช่กองพล9 สาย
ครับ ยังอยู่นี่แหละ
โอ้ดอยผาตั้ง
ไปนู่น แม่ เห็นแล้วอยากเดินจริง แต่ฝากไว้ก่อน แต่ถ้าเดินได้นะใช้เวลานิด
โอ้ย เพิ่ง ปวดแอว เจ็บแอว ฟ้าไม่เปิดด้วยพี่ ถ้าเปิดเห็นน้ำโขง
ใช่ เห็นเคยมาภาคก่อน
โอ้ย
นี่เอา
โอ้
สไลเดอร์ให้ดูสักรอบไหม
หกบินตัน เอาละนี่ ถ้าเปิดจะเป็นแนวน้ำโขง เขตลาวนะเป็นเขตแขวงหลวงพระบาง ไม่เปิด วันนี้วิวไม่เปิด
ไม่ใช่บ่อแก้วนะหลวงพระบาง
เอ๊ะ แล้วเขตอะไรวะเคยมาแล้วมีมัคคุเทศก์น้อยเขาพาเดินผมเดินขึ้นไม่ไกลหรอกผมถามเขาว่าเขตอะไรมาบอกใช่เขตหลวงพระบาง
อ๋อ
แขวงนะ
แขวง
แขวง เขตอาจจะเขตบ่อแก้วแต่แขวงนะแขวงหลวงพระบาง สวยครับ
ไม่เห็นอะไรแล้วฮะ
<coughs> โอ้ยฮะเพิ่ง ถ้าท้องฟ้าเปิดจะเห็นทิวทัศน์ภูเขาฝั่งลาวก็จะเห็นแม่น้ำโขงทอดตัวยาวไหลลิบๆนะครับแม่น้ำโขงที่ว่านี่ก็คือไหลออกจากฝั่งไทย ตรงที่อำเภอเวียงแก่นวกเข้าไปในเขตลาวแล้วเขาจะวกมากั้นไทยกับลาวอีกทีตรงที่เชียงคาน นึกออกไหมฮะตรงเชียงคานตรงที่เป็นแก่งคุดคู้แถวๆนั้นน่ะอะไรเงี้ย ก็น่าเสียดายที่เราเสียดินแดนไปเสียเสือเขาบรรทัดมาก นะ พระปรีชาของท่าน รัชกาลที่5แล้วแหละถ้าไม่งั้น <laughs> อาจจะเสียทั้งหมดเพราะเราก็สู้เขาไม่ได้จริงๆต้องยอมรับเราสู้กับชาติมหาอำนาจเราต่อรองมาได้ขนาดนี้ก็ เป็นบุญแล้วฮะ เสียดายเนาะถ้าฟ้าเปิดเนี่ย
มันจะแจ่มมาก
จะเป็นอะไรที่แจ่มมากเพราะผมเคยมาสวยถ้าฟ้าเปิด วันนี้ฟุ้งฮะบราวฟุ้งหมอกฟุ้ง
บาฟุ้ง บาฟุ้งมันยี่ห้อลำโพง
บราวฟุ้งเครื่องเสียง
ยี่ห้อลำโพงของอีซูซุสมัยก่อนนะครับท่านผู้ชมเขาใช้ยี่ห้อบราวฟุ้งมันจะ10เท่าไหร่นะ15วัตต์หรือ8วัตต์นะถ้าจำผิดขออภัยท่านผู้ชม ก็ใช้ในอีซูซุ รุ่นก่อนๆรุ่นอีซูซุดีแม็ก นะยุคแรกๆก็จะเป็นบราวฟุ้งอยู่ ตอนนี้เป็นยี่ห้ออีซูซุ
แต่จริงๆเคนวูดป่ะ
ไม่แน่ใจนะที่ถอดล่าสุดมันไม่บอกนะ ใช่ครับ อ๋อของมิซูใช่ไหม มิซูก็น่าจะเป็นแคนวูดครับใช่ แคนวูดก็ดีนะญี่ปุ่น ดาวฟุ้งนี่ก็ดังมันออก มาทาง นี่เหมือนกันละ ทางเอเชียเหมือนกัน
ตามนี้นะฮะ ส่วนหนึ่งของดอยผาหมกทิวเขาหลวงพระบาง
หลวงพ่อบาง
ถามแฟนๆช่องนี้หน่อยจำกันได้ไหมว่าภาคเหนือเรามีทิวเขาหรือเทือกเขาอะไรบ้างหลักๆถ้าท่านยังจำภูมิศาสตร์ประเทศไทยได้ มีเทือกเขาถนนธงชัยที่อยู่แม่ฮ่องสอนกับเชียงใหม่เทือกเขาแดนลาวแนวเชียงใหม่กับเชียงรายที่กั้นไทยกับพม่าเทือกเขาผีปันน้ำอยู่ตรงกลางของภาคเหนือ และสุดท้ายคือทิวเขาหลวงพระบางกั้นเชียงรายกับน่านกับลาวนี่คือทิวเขาหลักๆของภาคเหนืออันนี้ภูมิศาสตร์ของไทยนะฮะภูมิศาสตร์ของเรา
ผมไม่รู้สักอันเลยครับ <laughs> ผมไม่รู้นะ
จำกันได้ไหมเอ่ย <laughs> นะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับเรื่องของประเทศเรา
ประมาณนั้น ก็นั่นละฮะ ก็มีหมอกมาชนมาอะไรอยู่นะครับ มันฟ้าปิดเนาะแต่มันก็ได้บรรยากาศฟินไปอีกแบบอะ
ก็ฟินนะฟ้าปิดก็ฟินแบบปิด
ใช่ คือมันแล้วแต่เหตุปัจจัยจริงๆครับท่านผู้ชมถ้า วันช่วงที่มาเนี่ยไม่มีฝนไม่มีอะไรนะจริงๆแล้วไม่มีแบบนี้ไม่มีฝนไม่มีอะไรจริงมันต้องเป็นทะเลหมอก นะครับความกดอากาศมันจะไม่ต่ำขนาดนี้แต่พอดีว่าในเมื่อ <laughs>
นั่น ละ
ขนาดมีแดดนะครับก็ยังหมอกไม่หายก็เลย ไม่ได้เห็นทะเลหมอกมันแล้วแต่เห็นจริงจริงๆอากาศแบบนี้มันควรจะเป็นช่วงฝน
มัน ไม่ใช่หมอกจ๋ เป็นก้อนเหมือนเมฆเป็นหมอกแบบเหมยหมอก
เหมยใช่ครับ
ซึ่งมันจะเป็นหมอกที่ฟุ้งฟุ้งไปหมด
ฟุ้ง
มันจะมองไม่เห็นจับเป็นก้อน
ราวฟุ้งขออนุญาตมาเก็บภาพให้ท่านผู้ชมชมนะครับ ว่าตรงนี้เป็นอะไรซึ่งเสียดายถ้า จริงๆวันนี้ถ้ามีทะเลหมอกจะพาทุกท่านเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ จะพาทุกท่านเดินขึ้นไปดูจุดชมวิวด้านบนของดอยผาตั้งซึ่งก็สวยไม่แพ้ ภูชีเดือน ภูชีดาวเลยทีเดียว นะตรงนี้คนก็อาจจะเยอะนิดนึง เป็นถ้ำ จุดนี้เรายื่นออกมานี่คือเป็นจุดประเทศลาวละนะครับ เนี่ยที่เรายืนก็คือเป็นฝั่งลาวแล้ว นี่ครับอันนี้ก็คือมันเป็นจุดเว้าที่เข้ามาในดินแดนของเรา
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟดอยผาตั้งครับ อยู่ตีนทางขึ้นดอยผาตั้งครับ ท่านจะสังเกตได้ว่าทม
มันอยู่กลางๆเนาะอยู่ช่วงกลางๆ
ใช่อยู่ระหว่างทางแยกเข้าจากทล1093 ที่จะขึ้นดอยผาตั้งเลี้ยวเข้ามานิดหน่อย ร้านก็จะอยู่ ถ้าท่านขึ้นดอยก็อยู่เบื้องขวา สวยงามครับ เพราะว่าบริเวณที่นั่งจิบกาแฟกันไป ท่านมองลงไปสิฮะ
อ่ะ
นี่จะแปลให้ดูนะครับ
อะไรฮะเนี่ยเต็มสายตาเลย ฟินครับ ก็ วิวจะเรียกวิวหลักแสนหลักล้านก็ไม่เกินไปนัก เพราะว่ามันสวยจริงครับ
ไม่เกิน
ธรรมชาติอยากให้มาสัมผัส จริง ๆ บ้านเราการท่องเที่ยวเนี่ยมันเที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้ และเที่ยวก็ไม่หมดจริง ๆ อยากให้ไม่มีโอกาสมาลองชมกัน นี่เป็นปลายฝนต้นหนาวนะ ยังไม่ใช่หน้าหนาวจริง แต่จริงๆ ผมว่าภูเขาภาคเหนือในเที่ยวหน้าฝนหรือปลายฝนต้นหนาวเนี่ยสวยกว่าหน้าหนาวอีก เพราะมันจะเขียวชอุ่ม
พี่หมอเขาชอบด้วย
ถ้าหลังฝนตกเนี่ยท่านจะได้เนี่ย feel เนี่ย
ฟิวหมอก
เต็มๆชอบครับสวยงามสวยงาม
หมอกหมอกสวยสวยสวย
กาแฟก็อร่อย
สวย
กาแฟอร่อยนะกาแฟผาตั้ง
กาแฟมาจากดอยผาตั้งช่วยโชว์หน่อย
ส่วนอันนี้โกโก
นี่โกโก้
โกโก้
ดูสิฮะ
เห็นไหม
แล้วก็คว่ำให้ดูหน่อยเอาไป
<laughs>
แหมมันก็จะมีความฮาเล็กน้อยนะครับผู้ชม
อ่า เออ
ก็
ไปกับคณะนี้ฮาครับ
หมอกเขาก็จะไหลมาเทมานะ ก็ประมาณนี้แม่มีอะไรรักมีอะไร
ก็
กาแฟเอากาแฟ
กาแฟ
ขนมซื้อขนมข้างบนมากินกับกาแฟ
กาแฟข้างล่างแวะจอดที่ลานดอยผาตั้งเนาะก็แวะซื้ออุดหนุนชุมชนเนาะก็มี เหมาอะไรมาแมคคาดีเอ้ยไม่ใช่ดิพิตาชิโอ อัลมอนด์นะ
ลูกชิด
ลูกชีส แล้วก็มะนาวหวาน มะนาวหวานนี่เป็นอะไรที่แปลกมากลูกเหมือนส้มลูกใหญ่เหมือนส้มโอ แต่ว่า กินตรงเปลือกมันอะเปลือกหนาๆจะเป็นสีขาวแล้วเดี๋ยวจะปอกให้ดูเนาะ แล้วก็กลิ่นก็จะเหมือนเปลือกส้มโอนั่นแหละ <laughs> แต่เขาเรียกมะนาวหวานก็ถามเจ้าของเขา
อร่อยมาก
หวานพี่นพชิมแล้วพี่นพติดใจบอกให้แม่ซื้อมาลูกนึง
ก็
ก็ถามเจ้าของเขาเขาก็บอกว่ามาจากเมืองจีนเนาะเขาเอามาปลูกที่บ้านของเขาเองเป็นผลไม้ที่บ้านของเขาเนาะ ก็เราลองซื้อมาชิมกันเดี๋ยวเราจะไป คนเหนือบนห้องไปโบ๊ะคือพอ <laughs> เอาไปโบ๊ะคือพอ
มาเที่ยวกันได้นะมีหลักล้านเดี๋ยว
เชิญชวนมาเที่ยวเนาะ
นั่งถ่ายภาพ เมฆเล่นระบำให้ดูต่อไปโอเค
วันนี้เมฆเยอะมากสวยงาม
ครับ
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย